ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า ผีหัวขาด ค่ำคืนหนึ่ง บนถนนสายเปลี่ยวที่เงียบกริบ มีวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้านดึก เขาเร่งเครื่องผ่านทางโค้งใกล้สุสาน แต่สายตากลับสะดุดที่ร่างผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว ยืนอยู่ริมถนน เธอยกมือเหมือนขอโบกให้หยุด ด้วยความสงสารเขาชะลอรถลงช้าๆ แต่เมื่อแสงไฟหน้ารถส่องชัด เขาถึงกับตัวชาไปทั้งร่าง เพราะร่างนั้นไม่มีศีรษะ เลือดไหลอาบชุดขาวจนแดงฉาน แต่กลับยกมือโบกช้าๆ เหมือนร้องขอความช่วยเหลือ วินมอเตอร์ไซค์รีบหักหลบแล้วเร่งเครื่องหนีสุดแรง แต่ไม่ทันไปไกล เสียงลมเย็นก็พัดสู้มากระซิบข้างหูว่า ช่วยฉันด้วย เขาหันไปมองข้างหลัง เห็นร่างไร้หัวนั่งซ้อนท้ายอยู่บนรถ ติดแนบกับตัวเขาอย่างแนบเนียน คืนนั้นเขาล้มรถจนสลบไป พอตื่นมาไม่มีใครเจอผีผู้หญิงชุดขาว แต่ที่เสื้อเขายังมีคราบเลือดสดติดอยู่ ราวกับเธอยังตามมาไม่เคยไปไหน ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ